เปล่า ต๋องศิษย์ฉ่อย หนึ่ง 6 7 12 13 19 20
พบกับการสลับคู่นิดนึงต้องกราบขออภัยจริงๆแต่รับรองว่ามันไม่แพ้กันครับเป็น แฮนดิแคป14ครับ
34
ผมไม่ได้ไปไหนผมอยู่ตรงนี้ตลอดแล้วครับโอ้ดูข่าวครับ คลาสสิกจริงๆเปลี่ยนฉายาได้ไหมเป็นต๋องคลาสสิกแทน วนนะครับ หลุดดำกับชมพูมานะเข้าชิงวิ่งไปกินเขียวพอดีพอดี
วนนะครับ หลุดดำกับชมพูมานะ เข้าชิงวิ่งไปกินเขียวพอดีพอดี
เดี๋ยวได้เห็นช็อตสวยๆครับ
44
สวัสดีครับพี่บุญหลง
48 5
สตันรันทู รวดเร็วครับ
59
น้องก็ได้แทงป่ะเนี่ย ได้แทงไม้หนึ่งนะ โอ้โห คนอื่นแทงยังไม่มีใครหกหมด มาถึงทำหกหมด